หลังจากที่เราไปตกปลากันมา เราก็ได้ยี่สกไซส์กลางๆมาตัวหนึ่งนะ ก่อนที่จะทำอาหารมันต้องดับคาวกันหน่อย จัดไปหนึ่งกึ๊บ หลังจากดับคาวเสร็จเราก็มาเตรียมปลากันต่อเลยนะ เกล็ดปลาเราจะไม่ทิ้งนะ เราจะเอาไปทอดกรอบแล้วก็มาโรยหน้า ขั้นตอนต่อไปเราก็มาแล่เอาเนื้อปลาออกมานะ เราจะเอาแต่เนื้อออกมาก่อนนะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆแล่ออกมานะ ทางนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนกัน แล่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ ส่วนกระดูกเราก็ไม่ทิ้งนะ เราก็จะเอาไปทำเป็นต้มยำนะ นี่จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาล้างผักล้างอะไรของเราให้เรียบร้อยนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตั้งกระทะนะ แล้วก็จัดไปอีกหนึ่งกึ๊บ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาเกล็ดปลาลงมาทอดนะ ทอดให้เหลืองๆกรอบๆเลย แล้วก็พักไว้ให้เย็น หลังจากเราทอดเสร็จเราก็ยังไม่ทิ้งน้ำมันตัวนี้นะ แล้วก็มาคั่วเครื่องต้มยำก่อนนิดนึงนะ คั่วเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป ใส่เครื่องเทศลงไปนะ หอมๆ แล้วก็ปรุงไปเลย จะได้แบบกลมกล่อมกันเลยทีเดียว เนี่ย ปรุงเสร็จแล้วก็รอให้น้ำร้อนนะ ระหว่างที่รอน้ำร้อนเราก็มาเตรียมเนื้อปลารอกันนะ เราก็จะเอาเนื้อปลาออกจากหนังก่อนนะ อันดับแรกเนี่ย ก็ไม่ได้สวยก็ไม่ได้เนียนเท่าไหร่หรอก พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็มาเอาพวกหัวปลาพวกกระดูกที่เราแยกไว้นะ เอามาต้มเพื่อที่จะเป็นน้ำซุปได้นะ บอกเลยว่ารสชาติจัดจ้านแน่นอน ใส่ครบหมดทุกอย่างแล้วปิดฝา หลังจากนั้นเราก็มาทำปลากันต่อนะ ผมก็จะมาสับให้พอประมาณนะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปลงครก ก็เอาไปตำต่อนะ พอตำให้เสร็จแล้วได้ที่แล้วเราก็มาปรุงด้วยมะนาวนะ เราจะใส่มะนาวไปก่อนเพื่อเป็นการหมักให้เข้าเนื้อนะ รสชาติจะได้หอมเปรี้ยวอร่อยเลย พอตำให้เข้าที่แล้วเนื้อมันก็จะขาวอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันต่อเลย ก็ชูรส พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่ว น้ำปลานะ บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดแน่นอน พอปรุงเสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อที่จะให้เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อ แล้วก็ใส่น้ำซุปที่ตักแยกออกมานะ น้ำซุปนี้ตักแยกออกมาให้เย็นก่อนนะ พักไว้ให้เย็นก่อน เสร็จทั้งหมดแล้วก็ตบท้ายด้วยผักนะ สุดท้ายก็ชิม อร่อย ผ่าน เสร็จแล้วเราก็มาโรยหน้าด้วยเกล็ดปลาทอดกรอบๆนะ แล้วก็ตามด้วยผักชีโรยหน้าเลย มา เสร็จแล้วพร้อมทาน เมนูวันนี้ก็จะมีลาบปลายี่สก หูขี้ปลา ต้มยำปลา ก็เกล็ดปลาทอดนะ ไปลองทำกันดูได้เลย